ตรวจทอง 5 จุดในราคาเพียง 400 บาท ทองปลอมระบาดหนัก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาพร้อมกับเรื่องที่หลายคนกำลังเป็นกังวลกันอยู่ ทองปลอมและทองจีนที่กำลังระบาดอย่างหนักเลยครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงได้ยินข่าวนี้มาบ้างแล้ว และคงจะรู้สึกกังวลไม่น้อย โดยเฉพาะคนที่ลงทุนในทองคำหรือคนที่เก็บเครื่องประดับทองเอาไว้เป็นของสะสม เราเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเลยครับ ความไม่มั่นใจว่าทองในมือเราเป็นของจริงหรือปลอม มันเป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจเอาซะเลย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ Irin_Gems อยากจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยไขข้อสงสัยให้กับทุกคนครับ เรามีบริการตรวจทอง 5 จุดที่จะช่วยให้คุณมั่นใจได้ว่าทองในมือคุณเป็นของแท้ และทราบเปอร์เซ็นต์ของทองเพียง 400 บาทเท่านั้น เราไม่ได้ตรวจแค่จุดเดียว แต่เราตรวจถึง 5 จุดเพื่อความละเอียดสูงสุด หากท่านไหนสนใจและอยากสบายใจเรื่องทองในมือแล้วก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลย หรือจะทัก Line @iringems เพื่อทำการนัดหมายล่วงหน้าได้เลยครับ อย่าปล่อยให้ความกังวลเรื่องทองมาทำร้ายความรู้สึกนะครับ ให้เราได้ดูแลและไขข้อสงสัยให้คุณครับ